พระครูประกรรมช่วยหนุนนำหนูด้วย ขอให้หนูพาช้างทั้งสองนี้รอด
วิถี ศรีสรรค์ แห่งศรัทธา อีสานใต้ป่าดงดิบในอดีตเป็นดินแดนห่างไกลที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและสิ่งลี้ลับเหนือคำอธิบาย บ้านตากลาง จังหวัดสุรินทร์ที่นี่ไม่เพียงแค่อุดมด้วยจำนวนช้าง สัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่านั้น แต่ยังเป็นอาณาจักรช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ซึ่งผู้คนมากมายต่างยอมรับถึงสายสัมพันธ์ของคนกับช้างที่นี่ลึกซึ้งดั่งสมาชิกในครอบครัว การคล้องช้างป่าเป็นวิถีของคนไทยพื้นถิ่นชาวกูย ที่สืบต่อกันมาหลายร้อยปี และได้ยุติลงเมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว จนกลายเป็นปฐมบทใหม่ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่การดำรงชีวิตเท่านั้น
สนุกค่ะ ได้มาครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ
แต่กลับสร้างพลังความรักความผูกพันระหว่างคนกับช้างลึกซึ้งยิ่งขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เยียงเชือกปะกำสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณเหนือธรรมชาติ
ผู้เฒ่าผู้แก่แนะนำเราว่าการประพฤติปฏิบัติกับสมาชิกอย่างไร เราก็ควรจะพึงปฏิบัติกับช้างเช่นนั้น
การเซ่นผีปะกำเป็นพิธีกรรมหนึ่งตามลัทธินับถือผีของชาวกุย นำโดยหมอช้างที่มีตำแหน่งสูงสุด ร่วมกันอัญเชิญผีปะกำ วิญญาณบรรพบุรุษ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา มารับเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมกับขอพรเพื่อให้มีโชคลาภและเสี่ยงทายผลในสิ่งที่หวัง ซึ่งหมายถึงการออกป่าคล้องช้างให้สำเร็จ และมีชีวิตรอดปลอดภัยกลับมานั่นเอง
ถ้ากระดูกคางไก่เขาจะดูตัวกลาง ถ้าตัวกลางตรงหรือว่างองุ้มขนาดนี้ก็ถือว่าดี แต่ถ้าว่าหักงอแบบนี้ ถือว่าลักษณะไม่ดี
แต่ก่อนออกมาจับช้างป่าใช่ไหมจะออกจากนี้ไปสามคืน ออกจากสามคืนแล้วยกย้ายไปเจ็ดวันจะได้ลงไปแต่ไม่ได้พูดภาษานี้นะพูดภาษาป่า
เชือกปะกำคือบ่วงบ่าที่ทำจากหนังควายนำมาควั่นเข้าหากันสามเส้น จนเป็นเกลียวเชือกปะกำซึ่งจะต้องผ่านพิธีกรรมอย่างสมบูรณ์ ถึงจะเป็นเชือกปะกำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวกุยยึดถือเป็นขนบก่อนออกคล้องช้างในป่าลึก
โอ้คลังหา ตีทางหน้าก็ต้องเลยตีตีนะ มาจากจั่วเขาประกำเงินเลยมาจากจากจั่วโอ้จากจั่วโอ้จั่วนะ มูให้จะกูซุนกูง่ายก็จีลุงก็จะตะประกำโอ้ จากจั่วโอ้จั่วเลยโอ้ย
ศาลประกำเทวาลัยประจำบ้าน นอกจากจะเป็นที่สิงสถิตผีประกำและวิญญาณบรรพบุรุษ ที่คอยปกปักรักษาทุกชีวิตในครอบครัวแล้ว ยังเป็นที่เก็บรักษาเชือกประกำและอุปกรณ์ในการคล้องช้างเพื่อกราบไหว้บูชาอย่างสูงสุด หมอช้าง ควาน และชาวกุยทุกคน ถือเอาเชือกประกำนี้เป็นสิ่งเคารพบูชาชั้นสูงที่ดวงวิญญาณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิงสถิตและมีความเชื่อความศรัทธา
เมื่อก่อนผมไปเป็นพนักงานอยู่ที่องค์การสวนสัตว์สงขลานะครับไปเลี้ยงช้างอยู่ ยี่สิบ ปี ก็ประสบกับตัวเองในเรื่องของช้างทำร้าย ช้างก็แทงผมนะครับที่หน้าอกผมไม่เป็นอะไรเลย
ก็ไปเส้นทางของช้างเหมือนของประกำเหมือนกันเนาะไปทำมาหากินอยู่พัทยาเนาะสิ่งที่อยากได้คืออยากวาดรูปก็เพื่อจะถ่ายทอดใน วิถีชุมชนนี่แหละครับก็ได้ทำนับ ถึง หน้าเดียวนี้
ผีประกำจะดลบันดาลให้เกิดความโชคดีทำกิจการงานต่างๆได้สำเร็จลุล่วงสมหวังทุกประการ แม้การคล้องช้างป่าจะปิดฉากลงไปกว่า สามสิบ ปีแล้ว ทุกวันนี้ความเคารพ ความรัก ความศรัทธาเหมือนดังเชือกหนังทั้งสามเส้นรวมเกลียวกลายเป็นเชือกปะกำ ผูกพันร้อยรัดชาวกุยทุกคน และช้างทุกเชือกให้ก้าวผ่านอุปสรรค และยิ้มรับความสุขสมหวังไปด้วยกัน อย่างเต็มหัวใจ
พระครูประกำช่วยหนุนนำหนูด้วย ขอให้หนูพาช้างทั้งสองนี้รอด จากนั้นมันก็มีคนดีๆ เขาเข้ามาโดยที่ เขาไม่ได้ต้องการชื่อเสียงเขาไม่ต้องออกนามโดยที่หนูไม่รู้จักเขาเลยค่ะสิ่งพิเศษเหล่านี้มันมาจากพลังงานที่อยู่ในตัวของช้างค่ะ
และเชือกประกำนี้จะยึดโยงสัมพันธ์แห่งจิตวิญญาณคนกับช้างบนโลกนี้ไว้ ตลอดกาล
หลักปฏิบัตินี้เรายังปฏิบัติอยู่ทุกวันเหมือนธรรมนูญชีวิตของชาวช้าง
ได้เปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่ๆเยอะขึ้นเลยค่ะ
สนุกดีครับต้องมาลองครับ